ขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งครับ
ครับจบไปแล้วครับการแสดงชุดลอยอารยธรรมทวาราวดีจากโรงเรียนปราจีนราษฎรอำลุงครับ ก็
โอ้โห
สำหรับชุดแรกจบไปแล้วครับแล้วก็จะมาสู่ในชุดที่2นะครับจากโรงเรียนปราจีนราษฎรอำลุงเช่นเดียวกันครับในชุดที่2นี่มี